สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเปิดหนังสือศิลปะสร้างสรรค์ไปที่หน้า 8 เลยค่ะ กิจกรรมในวันนี้ เมนูอาหารฝีมือคุณแม่เด็กๆลองนึกสิคะ คุณแม่เราเคยทำเมนูไหนให้ทานกันบ้างนะ ถ้านึกออกแล้วค่ะ เราก็ไปลงมือวาดกันได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูจะวาดเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ แต่ถ้าเมนูของเด็กๆไม่เหมือนของคุณครูก็ไม่เป็นไรนะคะ วาดเมนูของคุณแม่ตัวเองได้เลยค่ะ คุณครูจะเริ่มวาดจากลักษณะ เหมือนครึ่งวงกลมก่อนนะคะ เหมือนวงรีเลยค่ะ เด็กๆเป็นเส้นยึกหยึกหยักหยึกหยักนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวงไว้ด้านบนค่ะ มีเส้นโค้งนูนๆข้างบนลงข้างล่างด้วยเหมือนวงรีเลย เด็กๆพอมองออกไหมคะ เมนูของคุณครูเป็นอะไร ถูกต้องค่ะ ไข่ดาวที่วางอยู่บนข้าวนั่นเอง ต่อไปค่ะ มีลักษณะแท่ง วงรีคล้ายๆวงรีอยู่ด้านข้างค่ะ มองออกไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ ไส้กรอกแสนอร่อยของคุณครูนั่นเองค่ะ ตอนเด็กๆค่ะ คุณครูมักจะทานผักด้วยค่ะเด็กๆ มองสิคะผักของคุณครูเป็นรูปอะไรเอ่ย โอ้โห ทายกันถูกด้วยค่ะ แปลว่าเด็กๆก็ชอบทานผักเหมือนกันเลย แตงกวานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ มีถ้วยอยู่ด้านข้าง คุณครูจะใส่น้ำซุปลงไปก่อนนะคะ เป็นเส้นโค้งๆค่ะ แล้วก็ทำรูปวงรี เพิ่มความหนาให้วงรีนิดหน่อยด้านข้างต่อลง เป็นวงรี2อันค่ะ เอ๊ะ ไม่รู้น้ำซุปของคุณครูจะเป็นซุปอะไรนะ ทำเป็นลักษณะคล้ายๆวงกลมแต่มีความหยึกหยักหยึกหยักอยู่ด้านข้างด้วย เป็นสี่เหลี่ยมวงรีๆหน่อย เพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าคุณครูน้ำซุปในถ้วยน้ำซุปของคุณครูจะเป็นอะไรเอ่ย มีเป็นรูปดาวด้วย มีเป็นสี่เหลี่ยม น้ำซุปของเด็กๆจะเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ใจเด็กๆเลย แต่ถ้านึกไม่ออกจะทานเหมือนคุณครูก็ได้นะ ไปค่ะ แก้วน้ำค่ะ เราจะวาดลักษณะคล้ายๆปากแก้วเลย ให้ขนานกับปากแก้วเลยนะคะ แต่ไม่ต้องชิดปากแก้ว แล้วก็ใส่หลอดด้วยค่ะ ใช้หลอดดูดด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะมาระบายสีกันต่อเลยนะคะ คุณครูใช้สีครีมก่อนเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เทคนิคการระบายสีเหมือนเดิมเลย ขึ้นลงขึ้นลงเลยนะคะ คุณครูใช้สีครีมแทนข้าวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้าวของคุณครูเป็นข้าวอะไรนะคะ คุณครูจะเริ่มที่ไข่ดาวต่อเลยค่ะ คุณครูใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่จะไม่ระบายไปทั้งหมดนะ จะใช้แค่ระบายตรงบริเวณขอบของเส้นไข่ดาวเหมือนเวลาเด็กๆ คุณแม่ทอดไข่ดาวเห็นไหมคะ ขอบก็จะกรอบๆ โอ้โห หอมๆ อร่อยอร่อยค่ะ เราจะใช้แค่วิธีเน้นเส้นขอบเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นไข่แดงค่ะ วันนี้คุณครูจะใช้สีเหลืองก่อนนะคะ เอาสีเหลืองลงก่อนค่ะ จากนั้นค่ะคุณครูก็จะใช้สีส้มมาระบาย เน้นที่ขอบ ให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ระบายแค่เน้นตรงบริเวณขอบๆ แล้วก็เกลี่ยๆให้สีไปผสมกับสีเหลืองเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาระบายไส้กรอกกันเลยค่ะ วันนี้ไส้กรอกของคุณครูใช้สีน้ำตาลค่ะ ใช้เทคนิคการ ระบายสีแบบเบามือ เพราะว่าถ้าเราระบายเข้มไปไส้กรอกของเราอาจจะดูเหมือนไส้กรอกไหมคุณครูก็เลยเบามือค่ะ ระบายสีน้ำตาลจางๆ แล้วก็เน้นขอบให้เข้มขึ้นค่ะ บริเวณขอบคุณครูจะเน้นให้เข้มขึ้นมานะคะ ภาพเราก็จะดูมีมิติมากขึ้นแล้วค่ะเด็กๆค่ะ ทำรอยตรงกลางตรงกากบาทนิดหน่อยเป็นลักษณะเหมือนไส้กรอกเวลาคุณแม่ทอด ก็จะผ่าด้านบนนิดหน่อยให้เด็กๆดูน่าทานมากขึ้น ระบายเหมือนกันเลยทั้ง3ชิ้นเลยนะคะ ต่อไปเป็นแตงกวาค่ะ เน้นขอบสีเขียวๆนะคะ ขอบสีเขียวๆ2ชิ้นเลย แตงกวาของเราเป็นขอบสีเขียวๆแล้วก็ด้านในค่ะ ตรงเม็ดเราอาจจะใช้สีเขียวเข้ม จุดๆทำเป็นลายจุดๆได้นะคะ เด็กๆค่ะ แค่นี้ก็ได้เจ้าแตงกวาแสนอร่อยแล้วค่ะ ข้าวของคุณครูค่ะ เป็นสีน้ำตาล คุณครูก็เลยแต่งเติมลวดลายไปนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วข้าวของคุณครูค่ะ เป็นข้าวผัด3สีนั่นเอง ใส่ผักด้วย ใส่ผัก ใส่ ฟักทองข้าวผัดของครูใส่ฟักทอง ใส่ข้าวโพด ใส่แครอท ใส่หมู ใส่ไก่ ก็แต่งเติมลงไปเป็นสีสันให้ข้าวผัดของเราดูมีสีสันเพิ่มเติมมากนั่นเองค่ะ แล้วข้าวของเด็กๆน่าทานกันหรือยังคะเนี่ย จากนั้นค่ะก็จะเน้นขอบเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ เพิ่มสี บริเวณขอบนิดหน่อยแล้วก็ระบายเกลี่ยเกลี่ยนะคะเด็กๆค่ะเกลี่ยเกลี่ยคือการระบายเบาๆมือนั่นเองนะ ต่อไปค่ะมาต่อที่ถ้วยน้ำซุปค่ะใช้สีครีมเลยเด็กๆเดาออกไหมคะ ว่าเจ้าก้อนวงลีลีนี่คืออะไร ต้มจืดของคุณครูคือต้มจืดเต้าหู้ หมูสับสาหร่ายนั่นเองค่ะ ก้อนๆนี้ก็คือเจ้าหมูสับค่ะเด็กๆใส่หมูสับ ใส่แครอทด้วยค่ะต้มจืดของคุณครูใส่แครอทใส่ผักด้วย มีสาหร่ายเขียวๆด้วย ใช้เทคนิคเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆค่ะเวลาที่เราระบายลงไปแล้วถ้าเด็กๆจะให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นเด็กๆสามารถใช้สีที่เข้มกว่าหรือว่าใช้สีแท่งเดิมก็ได้แต่ว่าระบายให้หนักมือขึ้น เน้นไปบริเวณขอบของภาพเรานั่นเองนะคะเด็กๆลองใช้เทคนิคนี้ฝึกทำกันดูเพิ่มเติมได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปคุณครูจะเติมสีให้กับน้ำซุปนิดนึงนะคะน้ำซุปของคุณครูก็เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะเด็กๆค่ะเน้นบริเวณขอบส่วนในภาพนะคะเราก็ระบายเป็นสีอ่อนจางๆระบายเบาๆมือเลยค่ะเทคนิคการใช้สีนะคะถ้าเรากดเข้มๆหรือ ลากซ้ำบ่อยๆที่เดิมภาพเราก็จะเข้มขึ้นค่ะต่อไปในแก้วค่ะของคุณครูค่ะตอนเด็กๆค่ะคุณครูชอบดื่มน้ำส้มมากเลยค่ะคุณแม่ก็จะคั้นน้ำส้มใส่แก้วไว้ให้วันนี้คุณครูก็เลย ระบายสีเป็นน้ำส้มนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะระบายน้ำส้มอ่อนๆ จากนั้นก็เน้นขอบเพิ่มเติมบริเวณขอบนะคะขอบน้ำด้านบนแล้วก็ไล่สีเกลี่ยลงมานิดหน่อยให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนหลอดนะคะเด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้ตามใจเด็กๆเลยนะคะ วันนี้หลอดของคุณครูค่ะใช้สีฟ้าเพื่อให้ตัดกับเจ้าตัวน้ำส้มนะคะเวลาเทคนิคการเลือกสีนะเด็กๆเด็กๆอาจจะเลือกสีสันให้มันตัดกันหรือว่าใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะขอเพิ่ม สีของอุปกรณ์ใส่อาหารของเรานิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนมากขึ้นค่ะ แก้วของคุณครูค่ะ คุณครูจะทำเป็นสีแดงเลยดีกว่า เวลาใส่น้ำส้มออกมาก็จะได้เห็นขอบชัดเจนสวยงาม เด็กๆก็ใช้เทคนิคเดิมเลยที่คุณครูเคยสอนเลยนะคะ ใช้การเน้นขอบเฉยๆ เด็กๆใช้สี ค่อยๆขีดแบบใจเย็นๆนะคะ ทับเส้นเดิม ถ้วยซุปค่ะ คุณครูใช้สีชมพูนะคะ จะได้เข้ากับลายดอกไม้ที่มีอยู่ในใบงานเลย เห็นไหมคะ ค่อยๆลาก เน้นเส้นให้คมชัดมากขึ้น กดสีเข้มๆ แค่นี้เองค่ะเด็กๆ ผลงานของเราก็ดูมีมิติมากขึ้น ส่วนจานอาหารค่ะ อาหารของเราดูน่ารับประทานอยู่แล้วค่ะ คุณครูก็จะใช้แค่สีเขียวอ่อนๆนะคะ เน้นแค่ขอบจานอย่างเดียวเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ภาพเมนูอาหารของคุณแม่ก็ดูน่ารับประทาน เหมือนภาพอาหารเมนูคุณแม่ในความทรงจำในความคิดของเราเลยค่ะ แล้วเมนูอาหาร ที่คุณแม่เคยทำให้เด็กๆทาน หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้วระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วกลับมาพบกิจกรรมสร้างสรรค์กันใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ